อยู่ในทะเลด้วยแล้วมัน
อืม
ป๊าป๊าก็บอก
เออถือในถุงก็แหละลูกเออใครว่า ใครว่าไม่หนาว
แม่
เออโอเค
โดนเผา
อะไรนะครับ
โดนเผา
อุ้ย
ปักเราให้ดู เด่นเด็ดเส
เหรอครับ
ร้อนอ่ะ
โอ้ย
แม่ตาม ใจ แม่ก็ไปดำเด็ก ลอยลอยกระทง ก็ไปได้มึงอ่ะ ได้มึงถึง
ผมไม่เคยมาแถวตรงนั้น
กระทง ลอยลอยกระทงวันนี้ เราก็แต่น้องแกก็มาลำวง
อืม
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
พ่อขอทำไม
ลอยกระทงวันนี้
ลอยกระทงกัน
เราก็ตรง
ทำไมคนเยอะจังเลย
แล้ว
ก็ตอนน้องแก่บอกมาลำวง
อะทำไมปีนี้คนไม่เยอะเลย ฮะ
ลอยลอยกระทง
อะไรนะ
ลอยลอยกระทง
ทำไมไม่จัด
ลอย ข้างหลังวิ่ง
น้อง
ใส่ไปน้ำกันเลยแล้วบอกว่า
ไหนของพี่หอมล่ะ
แดง
ระวังลูกหอมไม่เอา น้องไม่เอารอก่อนครับ
เรียนนี้ส
มาจุดธูปเร็ว
ามตน เต็มตน เรา ใจ
ทางไลน์
ใจ
น้ำแข็ง
ลอยกระทง
พระจันทร์สวยมากเลยนะ
ลอย ลอยกระทงงูบาไหมเนี่ย
หืม
เรียกบาไหม
มีสิ
เอาเข้ามา
อ้าวไป ไปเลย
บ๊ายบายไปแล้ว
อ่าให้พ่อเขี่ยออกไปให้
ไป
อ่าไปแล้วนั่นไง
แม่ค่ะบางคนกระทงหน้าความแล้วค่ะ
<laughs> เอาของลูกจะเข้าฝั่งอีกแล้วน่ะ ใช
ขอขอข่อ
เอาอย่าสิเอาของก้าใหม่ก็มา
หมดหรือยังอะนะ
ค่ะพี่ค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
แม่ อันนั้นที่พี่งูป้าไก่ด้วยมันอะ ตรงนี้ก็ด้วย
อืมไปแล้วไปแล้วหนูไปแล้วไปแล้วหนู ไปไม่เล่นน้ำนะโอ้ยเดี๋ยวไปให้กินแล้วจีฟู้ดนี่
แม่แม่รองเท้าหอมหมด
ครับคุณ แล้วลูกไม่ใส่รองเท้าแตะมาเนาะ
ไป พ่อกระทงน้องมีด้วยกระทงกระทงน้องอยู่นี่ อ่าพ่อคิดกู เอาของหอมหายไปไหนแล้ว
ไประวังตกนะ ไปมันก็เข้ามาเอาไป
อยู่นั่น
โอ้ย น้องนี่ก็ น้องรอก่อน
ติม ติม ติม
ไปเอาชาไปหา
ก็ไปดูสิ
หาสมัยอยู่นะครับ